แหวนหยกเนื้อแก้ว ตัวเรือนเงินชุบทอง ทำเป็นรูปมังกร หยกเนื้อแก้วจะมีธาตุผสมอยู่ 3 ธาตุด้วยกัน ได้แก่โซเดียม อลูมิเนียม และซิลิเกต ซึ่งหากพบธาตุซิลิเกตมาก เนื้อหยกก็จะยิ่งมีความใส นอกจากนี้นะคะ หยกยังเป็นสื่อของพลังในการสร้างสรรค์ มีอำนาจ คุ้มครอง ป้องกันสิ่งอัปมงคล ผนวกกับแกะสลักเป็นรูปมังกรชุบทอง ที่ถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวจีน โดยมักจะมีมังกรไว้ในบ้าน หรือสถานที่ประกอบกิจการต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ธุรกิจการค้าขาย การเจรจาต่างๆ ประสบผลสำเร็จ เรียกโชคลาภ เรียกทรัพย์ ความมีอำนาจยิ่งใหญ่ค่ะ